ด้วย <laughs> เอาละครับตีเลวิทยิงเลยเบียร์ยิง เบียร์ยิงที่ก่อนที่จะมันหน่อย ศิลปการรงครับให้มากับตันป๊อปไทยยิงดีด้วย โอ้3 นัด สัปดาห์ทุกสัปดาห์หนึ่งเตะทุกวัน สุดยอดครับ อภิชาตินัดที่แล้วตีลังกานัดนี้ไม่ยังไม่ตีครับแล้วแพ้ลูกนี้โอ้โห เป็นทีทางสูงมาก ถ้าโดนเบลเขาอาแล้วครับจริงเลยลูกนี้มาใหม่โอ้ ติดธีรวิทย์เซฟไว้ได้ครับในช่วงปีใหม่เราจะพักนะครับเราจะหยุดการแข่งขันนะฮะขอให้ทุกท่านไปอยู่กับครอบครัว สะสมแต้มบุญ อภิชาติครับให้มาสวยมากครับเอกสิทธิ์มาแล้วยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบทจะได้ก็ได้เลยอะ
ให้มาสวยมากครับเอกสิทธิ์มาแล้วยิงแล้ว
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบทจะได้ก็ได้เลยอะ มาที่กัปตันป๊อปบอลไทยครับเปิดมาด้านขวาอาแล้วครับจับแล้วมีโอกาสเปิดมา สับแล้วโอ้โหศิลภพ2จังหวะ เอกสิทธิ์ สับซ้าย เป็น2ยังไม่มาครับ เบนหีสับเลยไม่ อภิชาติ เอาละครับพัดพิสุริยา สับซ้ายอุ้ยเซฟครับจะเป็น อย่างเหลือเอ้ยป๊อปบอลไทย ไอ้โป้งบิ๊กไอ้บิ๊กส่งภาพมา โอ้โห เอาหน่อยครับ กระตัดป๊อปบอลไทย สับลูกนี้เฮ้ยโอ้โหสะดุดหัวคางคกได้หลายกิโลแคลอรี่แน่นอน เบียร์อานะครับหลุดมายิงลูกนี้เบียร์ ป๊อปโอ้ยไม่ยิงแบบเมื่อกี้ สัดขวา แหมจะป๊อปการแก้ตัวครับแต่ยิงไม่ได้ไอตอนออกมาด้านขวามาที่อภิชาติผลบูล สับลูกนี้อุ้ย เต็มเสาแต่พัทยาจัดได้ถึงอภิชาติแล้วอภิชาติมองเปิดมาเบทีจะปั้น เบทียังไม่หยุดยังไม่ได้ เอกสิทธิ์ยิงไม่ได้ครับเกี่ยวอะไรมาช้ามาพอใส่ วัชรินทร์ โอ้โหลูกนี้ทันมาก นี่ทันมาก
เร็วมาก
เร็วมาก
เนี่ย
เพิ่งซ้อมมาด้วยเหรอ
เนี่ยวิ่งขนมชั้นรู้จักไหมโอ้โหใจคอครับโอ้โหโคตรแคบ
อภิชาติยืนมองหน้าเลยครับโอ้บอกว่า
พิงเชือกแล้ว
มาทำไมวะตัวนี้
พิงเชือกแล้ว เป็นไรส่วนอ่านกิน ดูครับโอ้นี่
ยังครับยังอยู่ครับรอประตูปิดเล่นได้ของมัน
ก็เล่นได้นี่หว่า ใจไม่เอาอ่ะ
โอ้ ใจไม่เอาจริง
นี่มาดูกัปตันป๊อปนี่
มึงดูกับตัน
นี่ โอ้ยเปิดให้เจ้าเบียร์พุ่งหมด
งง
ให้เหลนได้ล่ะเหลนได้ไหมป๊อป
ไอ้แม่ง ได้โบส
บอกใช่
สามห้าเกินเยอะ อ้าวแล้วมึงเปลี่ยนทำให้คนมันไม่ครบอยู่แล้ว
มันอย่างนี้ต้องหยุดเกมก่อนนะ
โดนเลย
นี่ไงโดนเลยจังหวะนี้ได้ไอ้เบนซ์มึงถอดเสื้อ
โดนเลย ไอ้แบ็คมึงเดินออกทำไมไอ้พีทวิ่งไปกับ7 คน
เอกสิทธิ์ครับไอ้พี่ผัดเผ็ดสุริยาลึกมาเขา
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
อาราเจ้าเบนซ์ ใจคอไม่ส่งแล้วไอยังมีนะครูวอม
ใช่
นี่ทนายเบิร์ดพี่ผู้สิทธิ์มีสิทธิ์ โอเค90มิวสิกครับ
โอ้ยเซฟเว้ย
โอ้โห
โอ้โหเป็นใบงามสุดยอดครับลูกนี้ครับ
แม่โดนปะ
เตะบอลกับกินเหล้าเนี่ยมันสีหน้าต่างกันเยอะเลยนะไอ้เด
แววตาแววตาแววตา ใช่ใช่ ดูแววตาก็รู้เธอคิดอะไร
inner เนี่ยต่างกันเยอะโอ้ยเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพัดไปสุริยาครับ
แววตาแววตา
สีหน้าต่างกันเยอะเลย
ใช่ใช่ ดูแววตาก็รู้เธอคิดอะไร
ต่างกัน
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพัดไปสุริยาครับ
นี่ครับยิงแล้วแบบไปตีมือเขาชิงต้องหันหน้าหนีนะโอ้ ไปต้มใส่กินกับโค้กอีกมั้งกูว่านี่ ไล่ก็ใช้ปากใช้อะไรพูดกับมันดีๆว่ะ
เอาละครับศูนย์หน้าตัวไอเบนไอตัวลงเถอะไม่ตีนัดนี้ตีนัดไหน
ใช่สกอร์ได้เปรียบเยอะอยู่
เอารูปเอาอะไรเลยเอา
กลัวอะไร
ยี่ลงไปเล่นให้ทีมโอ้โหเด็ดขาดมากครับวัชรินทร์บุญแสงครับ
ยี่ลงมาเล่นให้ ทีม
โอ้โหเด็ดขาดมากครับวัชรินทร์บุญแสงครับ
ต้องยิงแรงด้วยวะเฮ้ย
สุดยอดครับ
ต้องถามพัดเพชรสุริยาอีแล้วก็มาดู
ตีมือหันหน้าดีอีกแล้วไอ้พัดพิษยาทำไมเจ้าหันหน้าหนีเวลาตีมือไงวัชริน
หน้านี้ให้หน้านี้ มันส่งบอลจะไม่มองหน้าเลย
จบเลย
ได้ยินว่าเตะบอลทีมชาติเตะบอลหมู่บ้าน
ก็ทีมชาติไง
อ๋อบอลที่
ไอโอได้ซ้อนสาวยิ้มมาแต่ไกลเลยโอ
ไม่ได้ยิ้มฟันใหญ่เหมือนกัน
อ๋อฟันเยินเหรอ
รถติดลมอีกไม่น่าทักอุ้ยมาแล้วเอกสิทธิ์
สาดีต้อนใจคอ
อุ้ย
โอ้โห
นี่เอกโทนี่
เอกโทนี่หน่อย
เอกโทนี่แต่หมุนไงไม่รู้จักแต่หมุนมั้ง
อ๋อ แอนโทนี่อันนี้เอกโทนี่โอ้โห
โอ้โห
พัดเป็นสุริยาครับ
หมุนไงไม่รู้จักหมุนหรอก แอนโทนี อันนี้อีก
โทนี่โอ้โห พัดเป็นสุริยาครับ
ไอ้เอ้า
แหวกขึ้นมายิงไหน
ตบ พี่ไม่ใช่คนนอกพี่ทำงานอยู่นะ เราก็ภาคธนวัฒน์ตั้งนาน
เอาแล้วครับแบงค์บีมนี่โอ้โห
โอ้โหแทงลึก เหรอมึงพูดสักกูรู้สึกผิดเลยค่ะ
คนคืนอะทำอะไรก็คือเลยทรงคืนอะ ไอ้ยายายาไอ้ยายตัว
ไอ้ตัวทำอะไร ไอ้ตัวทำอะไร
ยา
แล้วมันโชว์เอกโทนี่ป่ะ
ไอ้ยาไอ้ยาแอนโทนี่แอนโทนี่ไอ้แอนโทนี่
นี่มึงดูเอก
แอนโทนี่
นะยังน่าอยู่ขยันด้วย พอติดทีมชาติสุรินทร์แหละมาครับ
ไปแล้วครับเอาหน่อยดีประตูปลอบใจอ่ะมีไหม
อัตพล
โอ้โห แบงค์อิมดีจบได้ไหมแบงค์เอ้ย เออ ก็รุดช่วยเว้ย
อยู่ตรงกลางสนามแล้วไม่ยิงนะนี่สาอาท็อปเจษฎา
อีซ้ายสโลไลท์โค้งๆไหม
โยกแล้วเฮ้ย
ออกแล้ว มาตอบเลย เอาเลยเฮ้ย
บันกรวดเลยบันกรวดบันกรวดบันกรวดยัง
มาวะ เจอเฉนียง
ใส่ก้อยมาให้เจ้าพีท
พีทเอาหน่อยพีทพีทเอาหน่อยพีท
พีทเอามาแล้วครับเลยเล่นไม่ได้
อภิชาติปุ๊ดปุ๊ด ทดเกียรติปุ๊ดเติมล็อกโอ้โหดูทดเกียรติเจอจิ้ม
โอ้โหเฉนียง
แล้วก็จุ้ย
อันนี้ก็เฉนียงเหมือนกันเฉนียงยิงลอดขาเข้าไปเลยครับโอ้โห
เรียบร้อย
ดูทุกเย็บโอ้โหเฉนียง อันนี้ก็เฉนียงเหมือนกันเฉนียงยิง
ลอดขาเข้าไปเลยครับโอ้โห ขึ้นนำอีกหนึ่งลูกครับ ทางบ้านแจ้งมา ทางบ้านแจ้งมา สุรเปรม ไปแข่งบอลอยู่เพียรามเล40
เป็นไง
ประตูเขาแก่โจนแกยังไม่เว้นเลยโอ้โห นี่
เป็นไง ประตูเขาแก่โจนแกยังไม่เว้นเลยโอ้โห
นี่
โอ้ยถ้ายิงซ้ายเข้าตั้งนานแล้วเก๋เอ้ยไปยิงขวาตั้ง 3-4 ครั้ง
ใช่
โอ้แต่ผมชอบพี่คิวอาคมมาช่วยแล้วโดนขนาดนี้แกยังนั่งยิ้มอยู่เลยนะครับ
แกไม่ได้ยิ้ม
เอาบ่ แกอารมณ์ดีแกเป็นคนอารมณ์ดีมาก
ใช่โอ้ยเอาแล้วตะเก
น่าจะบวก หลายหมื่น
แกตัวแล้ว
โอ้เจ้า
ดีแกเป็นคนลมดีมากใช่ โอ้ยเอาแล้วตะเกบวกหลายหมื่น
โอ้เจ้าเก๋สองหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์จากเท้าซ้าย
นี่
เก๋ตัดขวาออกเถอะ
อัดฉีดมาลูกละลังครับดูครับสองลังแล้วนะครับนี่
พี่อาคมอัจฉริยะลังจริงครับ
ครับโดนไปสองลังแล้วครับผม
โอ้ยินดีด้วยนะครับโอ้โหได้สองลัง้แล้ว
โอ ช่างตัวนะกินด้วยกันนะครับ
กินด้วยกันนะครับ
อีกลูกหนึ่งสามลังนะจ๊ะ
Well Come ได้กินสองลังแล้วจากเฮียคิว
โอ้โหโดนเบรกเป็นผู้ตัดสินครับ
รู้ช้าไปหน่อยครับโอ้จบไปครับ
ดูครับ
1-2ถือว่าสกอร์ก็สมเหตุสมผล
ครับผมแน่แล้ว
สองทีม